ไปกินเลย เอามาให้มึง
กูไม่แดก
เฮ้ย มึงพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ย มึงกินเนื้อน้องมึงเหรอ
กูพูดจริง
อะไรวะเนี่ย สวัสดีนะครับ สวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ช่อง Gx Too ทุกๆท่านเลยนะครับเนาะวันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์นะพี่นะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกๆท่านเล่นน้ำกันอย่างมีความสุขนะครับ ตอนนี้ผมกลับเข้ามาอยู่ในป่านะพี่นะ ยังไม่ได้เล่นสงกรานต์นะครับพี่ๆวันนี้ ก็นี่นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันสงกรานต์ก็เออเป็นวันวันแห่งการสนุกสนานนะพี่นะ เหมือนว่าเป็นวันแห่งความสุขของคนไทยเรานะครับ อ่าก่อนที่เราจะมีความสุขเนี่ยเราก็ควรจะมอบความสุขให้กับคนอื่นด้วยนะพี่นะ มีพี่ๆขอกันเข้ามาเยอะเลย บอกว่ากลับมาเยี่ยมกอลัมในถ้ำหน่อย วันนี้วันสงกรานต์ผมถือโอกาสมามอบความสุขให้กอลัมในถ้ำนะ ถ้ามันกินอิ่มนอนหลับอ่ะมันก็มีความสุขอะพี่ ก็นะนำขนมอ่านำน้ำส้มนะครับพี่ๆเอามาให้กอลัมกัน เสร็จแล้วก็เดี๋ยวเราจะกลับไปเล่นสงกรานต์กันต่อ ไป เดี๋ยวเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราเข้าไปข้างในกัน ไม่รู้วันนี้มันจะให้ผมทายคำถามอีกหรือเปล่านะพี่นะ แต่ว่าผมก็เตรียมความรู้มาแน่นนะนะเรื่องคำถามอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวก็รอเข้าไปดูกันข้างในกันดีกว่า ไปพร้อมลุย ทุกคนนะครับเอ่อลุงคนป่าเนี่ย ผมไม่รู้ว่าแกไปไหนแล้วนะ แกนัดผมให้เอากับคงกับข้าวมาให้ แต่ว่าแกก็ไม่มาตามนัดซะงั้นนะพี่ เนาะมันผมก็ไม่รู้ว่าจะไปตามหาแกที่ไหนนะพี่นะ ก็ปล่อยแกไปนะ วันหนึ่งลุงแกก็คงจะกลับมาที่นี่เองนะครับ อืม แต่ว่าผมเป็นห่วงเอ่อแผลของแกดิพี่ กลัวว่าขาแกมันจะเน่าอ่ะดิ ไม่ใช่เจอกันอีกรอบหนึ่งมึงเดินไม่ได้ขึ้นมานี่ทุกคนครับ อย่างที่ผมได้พูดไปนะ ช่วงนี้มันหน้าแล้งนะครับนะพี่ๆก็จะสังเกตเห็นได้ว่าใบบงใบไม้เนี่ย หล่นลงมาเต็มลำน้ำเลยนะ แล้วทีนี้มันก็ทำให้น้ำสกปรกนะครับ เนาะ อุ้ยอีกก้างตัวเบลเลอร์อะไรเมื่อกี้แต่ก็ยังพอกินได้อยู่นะพี่นะ ไป เดี๋ยวเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราจะเข้าไปในรูด้านบนกันนะ จะเข้าไปเยี่ยมกอลัมกันนะครับ ไป let's go อยากจะบอกทุกคนว่าผมเนี่ย รักไอ้กอลัมเอ่อที่มันอยู่ในถ้ำเนี่ยเหมือนลูกของผมทุกๆตัวนะครับพี่ๆนะมันมีกันอยู่สี่ห้าตัวนะในถ้ำอ่ะผมก็รักมันเหมือนลูกของผมทุกๆตัวนะครับพี่ๆเนาะผมถึงได้เอาอาหารเอาอะไรให้มาให้มันเรื่อยๆนะสักวันหนึ่งเราก็คงแบบพิชิตใจพวกมันได้นะ มา โอ้ยเย่ เช็คก่อนนะ ไม่เช็คไม่ได้พี่ ไอ้เหลือไม่เท่าไหร่ไอ้เห่าวะดิ ไอ้เห่าวะดิ เตะโดนหัวมันทีเดียวมันฉกขาพี่ นะนี่ก็ถึงเป็นความอันตรายนะ แต่ว่าถ้ามีกอลัมอยู่ในถ้ำอ่ะผมเชื่อว่าพวกสัตว์คงไม่กล้าเข้านะ อืม โอ้ย การจะเข้าถ้ำตรงนี้ได้เนี่ยตัวเนี่ยต้องอ่อนมากๆนะพี่นะ ต้องแบบผิวไปผิวมาเลยนะครับ เพราะว่าถ้ำมันแคบมากแล้วก็อีกอย่างหินมันแข็งมันแหลม มันแทงเนื้อแทงตัวเรา โอ้ อุ๊ย Let's go กันเรา Oh my god ทำไมมีความรู้สึกเหมือนถ้ำมันแคบลง Oh my god ทุกคน มีความรู้สึกมีความรู้สึกว่าเหมือนถ้ำมันแคบลง อยู่ไหนกันเอ่ย มาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะ
มึงมาทำไมไอ้คนเลว
กูเอาอาหารมาให้พวกมึงไง ทำไมถ้ามันโล่งขึ้นวะพี่ เหมือนรู้ความรู้สึกเหมือนถ้ามันโล่งๆขึ้นนะ พี่ไปดูขยงขยะเต็มไปหมดเลย
มึงมาทำไม
กูเอาอาหารมาให้มึง มึงไม่ได้กินอะไรนานแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
อ๋อ เป็นไงคิดถึงกูเลยดิกูไม่เอาอาหงอาหารมาให้อะ
กูไม่คิดถึง
แหมทำไมมันพูดดุยังวะ ฮะปกติมันไม่ได้พูดดุพูดแรงกับผมขนาดนี้นะ วันนี้มันพูดดุมากเลย มึงอยู่กี่ตัววะเอามากินเอามากินขนมมา เอาขนมมาให้
กูอยู่แค่ตัวเดียว
โอ้โหย มึงจะแหกปากทำไม มึงพูดกับกูเบาๆก็ได้ แล้วไอ้กอลัมตัวน้องไปไหนแล้วอ่ะ
กูแดกไปแล้ว
อุ๊ย พูดจริงหรือพูดเล่นวะเนี่ย กูเอามากินขนมดิกูเอาขนมมาให้มึงเอาไป
มึงไม่เอาอะไรมาให้พวกกูกินกูหิว
นี่ไงเอามาให้มึงแล้วเนี่ย
กูเลยแดกน้องกูไป
อุ๊ยอุ๊ย จะออกมาแดกกูเปล่าวะ ใจเย็นใจเย็น กินเลยกินเลยเอามาให้มึง
กูไม่แดก
เฮ้ย มึงมีอาหารแล้วเหรอ เหมือนว่ามันกินอะไรอยู่นะครับพี่พี่ อุ๊ย มันกินเนื้ออะไรวะ
น้องกูไง
กูไม่เชื่อ
ไม่เชื่อก็เรื่องของมึง
มึงพูดจริงหรือพูดเล่นเนี่ยมึงกินเนื้อน้องมึงเหรอ
กูพูดจริง
ขอกินบ้างอ้า กูขอดูหน่อยได้เปล่า
มึงอยากกินไหมล่ะ
กูไม่กินวางมาในถุงอะ ใจเย็นใจเย็นแม่ ไม่ต้องมาใกล้กูขนาดนั้น ทุกคน อะไรวะเนี่ย
มึงอยากเจอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ย อันนี้เนื้อน้องมึงเหรอ
เออ
ดูเหมือนว่ามันจะเกรี้ยวกราดดุดันขึ้นนะพี่นะ อาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าว่ามันกินน้องมันไปหมดแล้วนะ มันมีไอตัวน่ารักดุกดิกดุกดิกอยู่ตัวนึงในถ้ำ
มึงไม่เอาอะไรมาให้พวกกูเอง กูหิว
ผมจะลองดมดูหน่อยนะ ผมก็ไม่รู้ว่ากลิ่น กลิ่นเนื้อคนมันใช่กลิ่นแบบนี้หรือเปล่านะไม่เคยกิน กลิ่นมันแปลกๆไม่เหมือนสัตว์ ทุกชนิดที่ผมเคยได้กลิ่นมานะ เหม็นมากเลย กัดไม่เข้า ผมจะไม่เฮ้ย
มึงไม่ลองกินดูล่ะ
โอ้ยเมื่อกี้พี่ๆดวงตามันมองที่มันมองผม ดวงตาดวงใหญ่มาก
อร่อยนะ
ดวงตาดวงลูกเบลเลอร์เลยเมื่อกี้ที่มันมองผมตกใจเลยหันไปเมื่อกี้ อร่อยนะอร่อยมึงกินเองเถอะกู เคี้ยวไม่ลงว่ะ ตอนนี้มึงเหลือกี่ตัววะเนี่ย
กูเหลือคนเดียว
มึงกินน้องไปจริงๆเหรอกูพูดถามจริงๆ
มึงลองกินดูไหมล่ะ
ออกไปข้างนอกกูไหม
กูไม่ไป
เฮ้ย ถ้ามึงเหลืออยู่ตัวเดียวออกไปข้างนอกไหมกูจะพามึงออกไปข้างนอก
กูไม่ไป
มึงยังอยากให้กูเอาอาหารมาให้มึงเรื่อยๆเปล่าหรือมึงจะอยู่ของมึงเองคนเดียวอ่ะ มึงยังอยากให้กูเอาเอาอาหารมาให้
เรื่องมึง
ผมว่าผมออกก่อนดีกว่านะพี่นะ เหมือนว่ามันดุ เกินไปนะครับ มึงจะกินกูอีกคนหรือเปล่าวะ
ไม่แน่
มันหายใจแรงมากพี่ อุ๊ย เสี่ยงต่อชีวิตมากเลย ใจเย็นไม่ต้องหายใจแรงขนาดนั้น มึงจะ พุ่งชาร์จกูเปล่าวะ กูต้องเพ่นออกก่อนแล้วมั้งทีนี้พี่ ใจเย็นใจเย็น เย็นไว้ก่อนไอ้หนุ่มเย็นไว้ มึงจับท่องไว้ในใจยุบหนอพองหนอยุบหนอ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ
เรื่องมึง
ตกใจ ยุบหนอพองหนอยุบหนอพองหนอ ใจเย็นๆ มึงอยากนั่งกรรมฐานไหมกูจะสอนมึงนั่งกรรมฐานเอาเปล่า มึงอยากไปดูนรกสวรรค์ไหม ฮะ
กูบอกว่าเรื่องของมึง
โอเคนะเรื่องกูนะโอเคจ้ะ เพนก่อนจ้ะ เดี๋ยวกินกู ตอนนี้ผมออกมาได้แล้วนะครับ แต่ว่ายังมีเสียงโคลงเคลงโคลงเคลงในถ้ำอยู่นะ เหมือนคนเอาอะไรเฟี้ยงไปมานะข้างในถ้ำมีจานด้วยนะพี่ผมเอาจานเข้าไปใบหนึ่งเหมือนว่ามันจะเอาไอ้ถุงที่ผมให้มันเมื่อกี้ฟาดกับหินในถ้ำหรือเปล่าไม่รู้นะครับพี่พี่ แต่แม่งดุชิบหายเลยวันนี้ มันบอกว่ามันเหลืออยู่ตัวเดียวพี่มันกินน้องมันเข้าไป มันกินน้องมันเข้าไปนะน้องมันไอตัวเล็กน่ารักดุกดิกดุกดิกอะ แล้วก็บางสิ่งบางอย่างเนื้อที่มันให้ผมกิน ไม่แน่ใจว่าเนื้ออะไรเชื่อมันได้แค่ไหนนะแต่เนื้อเน่ามาก เนื้อเน่าแล้วก็เนื้อเหม็นมาก เนาะ เหมือนว่าจะเป็นแค่การตากแดดนะ ไม่รู้ว่ามันไปหาแดดมาจากไหนมาตากเนื้อ นะแต่ว่าเนื้อลักษณะนี้เก็บไว้กินได้นะพี่นะ ผมว่ามันอาจจะฉลาดนะถ้ามันสังหาร คนในถ้ำไปจริงๆผีในถ้ำไปจริงๆ มันน่าจะแล่เนื้อนะพี่นะแล่เนื้อแล้วเอามาเอาไปตากแดดที่ไหนสักที่หนึ่ง แล้วมันก็ค่อยๆกินไปทีละนิดทีละนิด แล้วมันบอกว่ามันหิวด้วย มันหิวหลายวัน แล้วมันดุจับเลยพี่ ออกก่อน เมื่อกี้ถ้าอยู่ต่อมันกินผมอีก เดี๋ยวอดเล่นสงกรานต์ดิกู โอเคพี่ขอรีบกลับบ้านก่อนนะครับผม นะ ใครอยากให้ผมมาทำอะไรกับมันก็บอกมาได้นะพี่นะถ้าเป็นไอเดียเจ๋งๆดีๆ นะแบบช่วยเหลือมันช่วยเหลืออะไรเงี้ยคอมเมนต์บอกกันมาได้เดี๋ยวผมจะมาอีกนะครับพี่แต่ว่าอาจจะพาเพื่อนมาหน่อยมาคนเดียวกลัวพี่ เดี๋ยวผมเป็นอะไรขึ้นมาในป่าไม่มีใครเอาผมออกได้ นะโอเคครับ